ช่อง Proud Isan Proud Isan Channel ภูมิใจเสนอ ช่วงอีสานบันเทิง
สิบ นิ้วพนม ขึ้นเหนือศีรษะลูกจะขอไหว้พระ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องพราวอีสาน อีสานแห่งความภูมิใจ ช่วงนี้เป็นช่วงใหม่ของเรานะครับ เป็นช่วงอีสานบันเทิง โหมโฆษณากันมานาน เป็นอาทิตย์แล้ว เที่ยวนี้มาถึงเวลาที่เราจะต้อง มาชม เรื่องของซีรีส์รำวง ก่อนอื่นต้องทำความเข้าใจกันสักนิดหนึ่งนะครับ ว่า เสียงเพลงที่ผมประกอบ คลิปโฆษณา แล้วก็ที่ใช้ต้น ของช่วงนี้ นั่นคือเพลง ไหว้ครูของรำวง ผมไม่ทราบว่าใครเป็นคนแต่งคำร้องทำนอง แต่ในยุคหนึ่งสมัยหนึ่งเนี่ยคณะรำวงทุกคณะที่มีระดับที่มีคนนิยม มีชื่อมีเสียง เขาจะต้องร้องเพลงนี้กันก่อนที่จะ ทำการแสดงรำวง ทั้งภาคเหนือภาคอีสาน รวมถึงภาคกลาง แถบแถบสระบุรี ทุกคณะต้องร้องเพลงนี้ ไม่ได้ยินมานานแล้ว สำหรับเพลงนี้ เพลงไหว้ครูนี่เพลงนี้ เป็นเพลงไหว้ครูของรำวงที่เรียกกันว่า รำวงคาลิโซ รำวงตามการศึกษาของผมเนี่ยผมจำแนกไว้สี่ประเภท ประเภทแรกนี่คือรำวงลำโทน เป็นรูปแบบของรำวง ที่มีกันมานานตั้งแต่สมัยโบราณกาล จนกระทั่งถึงปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ หรือก่อนสงครามโลกครั้งที่สองปีเดียว อยู่ในช่วงกรณีพิพาทระหว่างสยามกับ ฝรั่งเศส ประเภทที่สองคือรำวงสร้างชาติหรือรำวงมาตรฐาน อยู่ระหว่างปีพศสองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยสิบ เริ่มที่จอมพลป.สมัยจอมพลป.มาจบที่ สองพันห้าร้อยสิบ ต่อจากนั้นก็เป็น ช่วง ของรำวงคาลิโซ ตั้งแต่สมัย สองพันห้าร้อยสิบ ถึง สองพันห้าร้อยยี่สิบหก แล้วก็ รำวงประเภทสุดท้ายคือรำวงย้อนยุค <laughs> หรือรำวงชาวบ้านนี่เอง มีมา ถือว่าปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า จนกระทั่งถึงปัจจุบัน ที่เรารู้จักกันดีรำวงย้อนยุคนี่นะ ทั้งหมดมีสี่อย่าง เอากันคร่าวๆก่อน แล้วค่อยลงรายละเอียดแต่ละรูปแบบของรำวงแต่ละประเภทนะครับ นั่นแสดงว่าซีรีส์รำวงต้องยาว เพราะว่า มันเป็นซีรีส์นะฮะ ซีรีส์ก็หมายถึงเรื่องที่มันต่อเนื่องกัน คือยาว ที่ยาวเพราะอยากจะให้ละเอียดแล้วก็สมบูรณ์ที่สุด สำหรับผู้ชมช่องนี้ จะได้เข้าใจเรื่องรำวง คลิปนี้เป็นคลิปแรก และเป็นคลิป เป็นการอุ่นเครื่อง คลิปนี้จะพูดกว้างๆเพื่อนำเข้าสู่เนื้อหา เป็นช่วงที่ เรามาทำความเข้าใจรำวงกันก่อน เราจะเข้าถึงเนื้อหามัน ผมจะกลับไปที่เพลงไหว้ครูรำวง หรือเพลงไหว้ครูรำวงคาลิโซ่ ทำไมผมถึงนำเอาเพลงไหว้ครู มาขึ้นหัวรายการ ก็เนื่องจากว่าเพลงไหว้ครูรำวงมันแสดงให้เห็นว่ารำวงเป็นมหรสพที่ได้รับความนิยม แล้วก็สถาปนาตัวเองเนี่ยอยู่คู่กับสังคมไทย มายาวนาน จนถึงยุคที่ถือว่ารุ่งเรืองเฟื่องฟูที่สุด ก็คือ ในช่วง ที่เป็นรำวงคาลิโซ่นี่เอง จนกระทั่งถึงพศสองพันห้าร้อยยี่สิบหก ก็จึงสลายตัว จากนั้นก็นับเป็นสิบสิบปีถึงมีการย้อนยุค ไอ้รำวงย้อนยุคที่เราว่ากันเนี่ย มันย้อนไปถึงไหน <laughs> ก็คือย้อนไปถึงยุค รำวงคาลิโซ่นี่เอง <laughs> ทีนี้เรามาว่าถึง รำวงคาลิโซ่กันก่อน เพื่อเรียกน้ำย่อย รำวงคาลิโซ่ ชื่อนี้จริงๆแล้วเป็นภาษาละติน <laughs> มาจากทางละตินอเมริกา ตัว คำของมันจริงๆคือคาลิปโซ สะกดด้วย คำนี้นะครับ คาลิปโซ คาลิโซเป็นชื่อของเทพกรนำ หมายถึงชื่อของเทพในนิยายของชาวละตินเขา ก็ ทีนี้ ชาวละตินก็คงจะ เอาจังหวะ เอาการรำถวายนี่ผมสันนิษฐานเองเนาะ เออเป็นการรำถวายเจ้าแม่คาลิปโซ ก็เลยเป็นจังหวะนี้ขึ้นมา ก็เลยกลายเป็นจังหวะคาลิปโซ ทีนี้คนไทยเราก็เลยเอามา เป็นจังหวะ ก็ รูปแบบของรำวงที่ ใช้รำวงจังหวะนี้ก็เลยเรียกว่ารำวงคาลิปโซ แล้วเราก็เรียกให้มันคล่องปากของคนไทยคือรำวงคาลิโซนั่นเอง บางท่านสงสัยว่าละตินมันอยู่ตรงไหน <laughs> ของโลก ละตินอเมริกาละตินก็คือละตินอเมริกา เป็นพื้นที่ที่อยู่ทางใต้ของประเทศสหรัฐอเมริกานะครับ ประเทศพวกนี้ก็ได้แก่พวกเม็กซิโก พวกคิวบา อัลซาวาดอร์ เวเนซุเอลา โคลัมเบีย เอกวาดอร์ เปรู บราซิล โบลิเวีย ชิลี อุรุกวัย อาร์เจนตินา ท่านจะเป็นแฟนฟุตบอลโลก <laughs> น่าจะรู้จักกันดีทีม เพราะชื่อพวกนี้เป็นประเทศที่มีฟุตบอลทีมชาติที่เข้าแข่งขันในมหกรรมบอลโลก ที่เรารู้จักกันดี ละตินหรือละตินอเมริกา หรือปัจจุบันเราเรียกว่าทวีปอเมริกาใต้นี่นะ เป็นดินแดนที่มีอารยธรรมสูงส่งมาก่อน ก่อนที่คริสโตเฟอร์โคลัมบัส จะล่องเรือไปถึงในปีพศสองพันสามสิบห้า หรือปีคศหนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง เป็นอารยธรรมของชาวอินเดียน หรืออินเดียแดงที่เราว่ากันเนี่ย อาณาจักรที่เรารู้จักกันก็เช่น อาณาจักรแอสเท็ก อาณาจักรอินคา จนกระทั่งชาวยุโรปโดยเฉพาะชาวสเปน เดินทางเข้าไปหา ดินแดนใหม่ หรือดินแดนที่จะต้องเป็น อาณานิคมหรือเมืองขึ้น ก็เลย กลายเป็นอาณานิคมของสเปนในเวลาต่อมา อันนี้เรามารู้จักละตินหรือละตินอเมริกาหรืออเมริกาใต้คร่าวๆนะครับ จาก ชื่อของรำวงคาลิปโซนี่เอง นะครับ รำวงคาลิปโซก็เป็นรำวงที่พัฒนามาจาก รำวงสองยุคก็คือรำวงลำโทนแล้วก็รำวงมาตรฐานหรือรำวงสร้างชาติ เพราะเป็นยุคที่สามก็เป็นการพัฒนาต่อยอดมา แล้วก็ ดับสูญไปในช่วง ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบหก ทีนี้เรามาว่าถึงเรื่องความสำคัญของเพลงไหว้ครู ก็คนไทยเรานะครับ ก่อนที่จะทำการสิ่งใด เพื่อเป็นขวัญกำลังใจเราจะต้องมีการไหว้ครู เพื่อให้การแสดงลุล่วงไปด้วยดี หรือมีมีคนนิยมชมชอบก็จึงไหว้ครู ยกครู ยกเอาคุณครูมาประทับร่างประทับจิตใจ เพื่อให้การแสดงไม่ติดขัด นี่คือ การสร้างขวัญกำลังใจ การแสดงอย่างอื่นเขามีครูการแสดง มีการครอบครู มีการไหว้ครู มีพิธี เป็นพิธีกรรมที่สำคัญ แต่คณะรำวงไม่มีครู <laughs> ไม่มีครูรำวง คือตั้งคณะกันมารวมตัวกันตั้งคณะมา ก็ซ้อมก็ฝึกกัน แล้วก็ตั้งเป็นคณะ จึงไม่มีครูรำวง แต่ ที่มีเพลงไหว้ครู รำวงเขาไหว้อะไรครับ เขาไหว้พระรัตนตรัย คือไหว้พระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ เนื้อเพลง ก็คือ สิบนิ้วพนมขึ้นเหนือศีรษะ ลูกจะขอไหว้พระคุณพระรัตนตรัย พระพุทธพระธรรม กระทั่งพระสงฆ์ ลูกจะขอจำนงจดจำเอาไว้ ขอให้ จุดจุดจุด ของเรานี้จงอยู่ด้วยดีชั่วกาลนานเถิด ไอ้ตรงที่จุดจุดจุดเนี่ย คือให้ ทางคณะไปเติม ไปเติมชื่อคณะของตัวเอง หรือใครไม่ ต้องการที่จะเติมชื่อคณะตัวเอง ก็ใช้คำว่า ขอให้รำวงของเรานี้ เพลงนี้ ทางคณะรำวงทางภาคเหนือ เขาจะรำ สวยงามมาก แล้วก็เพลงของเขาเนี่ย จะเป็นจังหวะทำนองที่เนิบช้า ร้องกันช้าๆ ร้องเอาความไพเราะ แต่เพลงไหว้ครูของทางอีสาน จะเป็นจังหวะโจ๊ะ <laughs> จังหวะที่เราเรียกว่าจังหวะโจ๊ะโจ๊ะเนี่ยนะ เป็นจังหวะที่คึกคัก สั้นกระชับ ไม่เยินเย้อไม่เอื้อน เหมือน ของทางเหนือเขา ทีนี้ผมจะให้ฟังตัวอย่างเต็มๆ ของเพลงไหว้ครูคาลิปโซ ไหว้ครูรำวงคาลิปโซ เอาอันแรกก่อนครับ เอาแบบภาคเหนือก่อน ขอเชิญรับฟังครับ สิบนิ้วพนมก้มเหนือศีรษะ ลูกจะขอไหว้ พระ ไหว้คุณพระรัตนตรัย พระพุทธพระธรรม อีกทั้งพระสงฆ์ลูกจะขอ จำนง จดจำเอาไว้ ขอให้ รำวงของเรานี้จงอยู่ด้วยดีชั่วกาลนานเธอ
ครับ นั่นคือเพลงไหว้ครูคาลิโซ่แบบภาคเหนือ ทีนี้มาฟังเพลงไหว้ครูรำวงคาลิโซ่ แบบภาคอีสาน ต่อเนื่องกันเลยครับ เชิญครับ
สิบนิ้วพนมก้มเหนือศีรษะลูกจะขอไหว้พระ ไหว้คุณพระรัตนตรัย พระพุทธพระธรรมอีกทั้งพระสงฆ์ลูกจะขอจำนง จดจำเอาไว้ ขอให้รำวงของเรานี้จงอยู่ด้วยดีชั่วกาลนานเทอญ
ครับ เรา ฟังเพื่อการศึกษา <laughs> ไม่ใช่ฟังเพื่อเอาความไพเราะ ก็เพื่อที่จะให้เห็นตัวอย่างของเพลงรำวงนะครับ ก็ไม่อยากจะ ให้มันกระทบกระเทือนเรื่องลิขสิทธิ์ ก็เลยต้องร้องเอง ก็ต้องทนฟังกันหน่อย ครับทีนี้เรามาว่าถึงว่ารำวง พอได้ยินว่ารำวงเนี่ยมันรู้สึกมันคึกคักกระชุ่มกระชวย ผมสัมผัสกับคนที่ชอบรำวง หรือคนที่อยู่ในวงการรำวงเนี่ยไม่ว่าจะ เลิกคณะไปกี่ปีหลายสิบปีนี่นะครับ ผมสังเกตว่าคนเหล่านี้จะมีลักษณะพิเศษ คือ เป็นคนที่มีความกระชุ่มกระชวย เป็นคนที่มีลักษณะพิเศษอย่างหนึ่งอ่ะ คือไม่แก่ คนพวกนี้ไม่ยอมแก่ อาจจะแต่งตัว ยังดูดี <laughs> หรือทำเนื้อทำตัว หรือมีความคิดความอ่านที่มันคึกคักอยู่เรื่อย เป็นคนที่ชอบการดนตรี ผมเคยรู้จัก อธิการบดีมหาวิทยาลัยถึงสองท่านน่ะ เป็นด็อกเตอร์เลย นั่นคืออดีตกองเชียร์รำวง เป็นนักดนตรี หรือรู้จักหัวหน้าสำนักข่าวภูมิภาค ของหนังสือพิมพ์บางฉบับ แถวขอนแก่นเนี่ยก็เป็น กองเชียร์รำวงมาก่อน หรือคนอื่นๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยรำวงเนี่ยรำวงคาลิโซ่เนี่ยถือว่าเป็นรำวงที่มีการแพร่กระจาย มากที่สุด มีบุคลากรที่เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับวงการนี้จำนวนมากทั้งประเทศ นักร้องลูกทุ่งเกือบทุกคน กว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ มีพื้นฐานมาจากกองเชียร์รำวง หรือเป็นนักดนตรี หรือเป็น <laughs> ทำหน้าที่อย่างอื่นที่เกี่ยวข้องกับรำวง ทีนี้ ผมจะพูดถึงตัวเองสักหน่อย ทำไมผมถึงต้องมาทำซีรีส์เรื่องรำวง เพื่อจะให้ท่านมั่นใจว่า ผมพอมีอะไรที่จะ มาเล่าให้ท่านฟังได้ พูดแล้วท่านอาจจะไม่เชื่อ ผมคือคนที่รื้อฟื้นรำวงเชียงตุง ที่เรียกว่ารำวงซิ่นยาว ในพม่า ที่เมืองเชียงตุง ในหมู่บ้าน สามถึงห้า หมู่บ้าน ผมจำไม่ได้แล้ว เพราะว่ามีการซ้อมกัน แต่ก็มีการแสดงเพียงสามคณะ แต่อีกสองคณะเนี่ยยังไม่ได้แสดง ก็สามหมู่บ้าน ก็คือหมู่บ้านที่อยู่ อยู่รายรอบเชียงตุง ในรัศมีสิบกิโลเมตร เชียงตุงนี้เป็นเมืองที่แปลก ตอนแรกๆที่ตั้งเมืองเนี่ยคงจะสวยสดงดงามอย่างน่าชมทีเดียว ที่ผมไปเนี่ยเป็นช่วงที่โรยลา <laughs> เป็นช่วงที่อยู่ในสมัยที่ทหารพม่าครองเมือง <laughs> ผมไปไม่ทันเห็นความสวยสดงดงาม เมืองเชียงตุงเป็นเมืองที่มีหนองน้ำที่เรียกว่าหนองตุง ชื่อเมืองก็ได้จากชื่อหนองน้ำเนี่ย หนองตุงเนี่ยจะอยู่กลางเมือง ในอดีตเนี่ย ชาวเมืองชาวเชียงตุงเขาบอกเล่าว่า น้ำในหนองตุงเนี่ยเป็นน้ำที่ใสมาก เวลาที่เงาของหมู่พระธาตุหรือหมู่เจดีย์ยอดเจดีย์ยอดพระธาตุหรือยอดปราสาทของพระราชวังที่อยู่ใกล้ๆนั้น เวลาสะท้อนในเงาน้ำเนี่ยจะเป็นสีทองสุก เวลาสะท้อนในน้ำใสๆเนี่ยนะเมืองนี้จะสวยงามมาก ผมจินตนาการไม่ได้ เพราะว่าผมไปช่วงที่หนองตุงนี่เน่าสุดๆ ทีนี้หนองตุงในความสำคัญของมันคืออะไร ถึงได้เป็นชื่อของชื่อของเมือง หนองตุงเป็นที่รวมของแม่น้ำประมาณสักเจ็ดหรือแปดสาย แต่ละสายเนี่ยจะไหลมาแต่ละทิศแต่ละทางแล้วมารวมกันที่หนองตุง เวลาเขาไหลเนี่ยเราจะเห็นเฉพาะสายน้ำ แต่พอเวลาจะเข้าในเขตตัวเมืองเชียงตุงในเขตพระราชวังเราจะไม่เห็น มันจะลอดใต้พื้นเข้ามา เข้ามาที่เชียงตุง เพราะฉะนั้นน้ำจะถ่ายเทตลอดเวลา นี่คือเคล็ดลับของความใสของหนองตุง ที่ทำให้น้ำมันใสและสวยงามตลอดเวลา เพราะว่าได้น้ำมาเติมมาถ่ายเท ระบายตลอดเวลา จากสายน้ำจากลำห้วย ไหลจากทุกทิศทุกทาง แล้วต้นน้ำที่จะเข้าสู่เชียงตุงเนี่ย จะมีหมู่บ้านที่ไปตั้ง ตั้งประจำอยู่ตามลำน้ำเพื่อที่จะดูแลสายน้ำ นั่นคือระบบเหมืองฝาย นั่นคือภูมิปัญญาของชาวไทยใหญ่ ชาวเชียงตุง และหมู่บ้านแต่ละหมู่บ้านที่อยู่รายรอบเนี่ย สมัยสงครามโลกครั้งที่สอง สมัยที่เราเข้ากับฝ่ายอักษะหรือเข้ากับญี่ปุ่น ญี่ปุ่นเข้ายึดครองพม่า กองทัพไทยก็เข้าไปยึดครองเชียงตุง ยุทธวิธีของทหารไทยคือ ส่งทหารช่างไปประจำตามจุดต่างๆ ที่เป็นสายน้ำที่จะเข้าเชียงตุง นี่เป็นยุทธวิธีที่ชาญฉลาดที่สุด ก็คือไปควบคุมอ่ะผมก็คือไปประจำจุดต่างๆ ในหมู่บ้าน รายรอบเชียงตุง แล้ว <laughs> ทหารไทยรู้อยู่แล้ว ยามศึกเรารบ ยามสงบหรือไม่สงบเราก็รักอ่ะ <laughs> คือมีมนุษยสัมพันธ์ กับชาวบ้านรายรอบเป็นอย่างดี เข้าถึงชาวบ้าน แล้ว ช่วงเลิกสงคราม ไทยเราแพ้สงครามตามลูกพี่คือญี่ปุ่น เราจะต้องถอนทัพกลับ เพราะอังกฤษจะเข้ามา ทีนี้ทหารไทยเนี่ย ก็ถอนกัน นี่แหละที่มีการล้มตายเพราะว่าการถอน เพราะว่าทางมันลำบาก ทหารไทยตายกันเยอะในช่วงที่ถอยทัพ ถอนทัพออกจากเชียงตุง แต่ยังมีทหารบางคน ที่ไม่ยอมกลับบ้าน คนคนนั้นคือ สิบเอกสุขรักพงศ์หรือหมู่สุข อยู่บ้านโหโข ในชื่อภาษาไทยใหญ่ว่านโหโข ว่านก็คือบ้านเนี่ย หัวโหก็คือหัว โขก็คือขัว ขัวก็คือตะพาน หรือสะพาน ก็บ้านหัวตะพานหรือบ้านหัวสะพานนั่นแหละ ก็คือไปคุมน้ำเอาไว้ไปคุม ไอ้จุดแหล่งน้ำเอาไว้ที่จะเข้าเชียงตุง ทีนี้ก็ไปชอบพอกับสาวชาวเชียงตุงที่หมู่บ้านนี้ ก็เลยไม่ยอมกลับ ผมไปไม่ทันหมู่สุข เพราะว่าท่านเสียชีวิตก่อน แต่ผมยังทันที่จะคุยกับภรรยาแล้วก็ลูกๆของท่าน ก็ถือว่าเป็น เกร็ดประวัติศาสตร์เนาะ แล้วก็เป็นที่มาของ รำวงที่ทหารไทยนำไปเผยแพร่ ในสหรัฐไทยเดิม หรือเมืองเชียงตุงนั่นเอง เราเรียกว่าสหรัฐไทยเดิม ทหารไทยเข้าไปก็ไปเผยแพร่ เพราะว่าอยู่ในช่วงที่รำวงสร้างชาติ ยุครำวงสร้างชาติ หรือรำวงมาตรฐานเนี่ย แล้วก็ไปเผยแพร่ แต่ คณะรำวงของเชียงตุงเนี่ย เขาเรียกว่ารำวงซิ่นยาว คือ นุ่งซิ่น นุ่งผ้าซิ่นเนี่ยกลอมเท้า รำวงซิ่นยาว แสดงในช่วงไหน แสดงในช่วงที่เขามี ประเพณี การรำประเพณี คณะรำประเพณีเขาเรียกว่าในภาษา ไทยใหญ่ผสมพม่าเรียกว่าจุ่มกับแพแง จุ่มก็คือชุมหรือชุมนุมหรือศูนย์รวมหรือชมรมหรือชุมนั่นเอง จุ่มก็คือหมู่คณะนี่แหละ จุ่ม คือคณะ กะในภาษาพม่าแปลว่าการฟ้อนรำ อย่างเช่นชาวกะฉิน
ชาวก๊ะฉินทำไมถึงเรียกว่าก๊ะฉิน กะ แปลว่าลำ ฉินแปลว่าชอบรักในการรำไอ้พวกนี้ ชนเผ่านี้ชอบการเต้นรำ พม่าก็เรียกว่ากะฉิน กะแปลว่าฟ้อนรำ จุ่มกะ แพแง แพแงในภาษาไทยใหญ่หมายถึงประเวณีหรือประเพณีก็คือคณะฟ้อนรำที่อนุรักษ์ประเพณีนั่นเอง เขาเรียกจุ่มกะแพแง จุ่มกะแพแงเนี่ยมีการฟ้อนหรือรำเนี่ยสี่ห้าชุด ชุดแรกเขาเรียกว่า ชุดก๊ะซ่อมนา กะก็คือภาษาพม่าแปลว่าลำ ซ่อมนาคืออะไร ซ่อมก็คือทำนานี่แหละ <laughs> ฟ้อนชาวนานั่นเองนะ ชุดที่สองเนี่ยก็คือ ก๊ะนกฮ่างลี นกก็คือนกของเรา ห้างก็คือรูปร่างเนี่ย ลีก็คือดี นกรูปร่างดี ก็คือ ชุดกินรีนั่นเอง กะที่สามเนี่ยคือ ฟ้อนกวาง คือมันเป็น เรื่องราวในพุทธชาดก ทีนี้ ก็มีอีกกะหนึ่งก็คือฟ้อนโบกไฟ โบกก็คือกระบอกหรือบั้งนี่เอง บั้งไฟเนี่ยฟ้อนบั้งไฟ ทีนี้พอแสดง กะแพแงไปเสร็จ ทีนี้ก็มาถึงช่วงสุดท้ายเป็นช่วงแห่งความสำราญ <laughs> ก็คือช่วงที่เปิดโอกาสให้ ผู้ชมผู้ฟังเนี่ย มีโอกาสได้ร่วมกันก็คือมีการรำวงที่เป็นรำวงที่เป็นมรดกของทหารไทยก็คือรำวงซิ่นยาวนี่เอง หมู่บ้านที่อยู่รายรอบเนี่ย ในรัศมีสิบ กิโลเมตรเนี่ยก็มีว่านว่านนาคำ ว่านก็คือบ้านนี่แหละ คนไทยใหญ่พูดบอใบไม้ไม่ได้ต้องเป็นวอแหวน คือวอ ว่าน ว่านนาคำ ว่านยางกงว่านกาดเต่าว่านเจ้าซอกว่านยางห้าว ว่านจอมตอง ว่านหนองเยว่านเก้งกา แล้วก็มีอีกว่านหนึ่งว่านบ่อโคก กลุ่มเนี้ยเป็นกลุ่มไทยหลงหรือไทยใหญ่หรือไทยหลวงเอง เป็นชาวไทยใหญ่แต่อีกหมู่บ้านหนึ่งเนี่ยคือว่านยางล้อเนี่ยบ้านยางล้อเนี่ยเป็นชาวไทยขืน ใน สามถึงห้า หมู่บ้านเนี่ยผมเข้าไป ช่วยฟื้นฟู รำวงซิ่นยาว ที่ไปฟื้นฟูเพราะว่าผมเตรียมตัวที่จะทำจัดทัวร์วัฒนธรรมเพื่อที่นำนำเอาศิลปะวัฒนธรรมเนี่ย มาให้ชาวบ้านชาวเชียงตุงชาวหมู่บ้านรอบๆเนี่ยได้แสดงออก เพื่อที่จะโชว์ศิลปะ แล้วเป็นรายได้ของชาวบ้าน ผมก็จะได้นำ คณะทัวร์ไปชมกัน ผมก็ทำโครงการเสนอกับผู้นำหมู่บ้านผู้นำหมู่บ้านก็นำเสนอกับทางพรรค เขาเรียกว่าพรรคสันนิบาตเพื่อประชาธิปไตยแห่งรัฐฉานหรือพรรค เอส เอ็น แอล ดี ฉาน National League for Democracy ก็
จัดเตรียม การฟ้อนรำเพื่อที่จะให้ชาวคณะทัวร์ได้ไป แต่ผมมีโอกาสได้ต้อนรับคณะทัวร์คณะเดียว <laughs> คือคณะนักวิจัยจากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ช่วงนั้นเขากำลังวิจัยเรื่อง การค้าชายแดน สมัยที่หัวหอม <laughs> กระเทียมจะไม่ทะลักเข้าไทย เป็นการทำวิจัยมาก่อน เป็น เป็นคณะเดียวที่ได้ดูได้ชม จุมกระแพงแงนและรำวงซิ่นยาว ที่ผมฟื้นฟูไว้ ทำไมผมถึงเลิก ช่วงนั้นเป็นช่วงระบาดของยาบ้า เป็นช่วงระบาดหนัก แล้วก็มีคนที่จะมาให้ผมเนี่ยทำทัวร์ <laughs> จัดคณะทัวร์ คณะผู้ค้ายา ไปพบกับ เอเย่น ผมก็เลยไม่ทำ ผมเลยเลิก แล้วผมก็ไม่เข้าอีกเลยในพม่า ตั้งแต่นั้นมาจนกระทั่งทุกวันนี้ นี่เป็นประสบการณ์ที่จะเล่าให้ฟัง แล้วเมื่อผมตัดสินใจ ที่จะกลับบ้าน จากกรุงเทพกลับมาอยู่บ้านเกิดเนี่ย มีคนแนะนำกับผม ก็คือคนที่ผมรู้จักคืออาจารย์เสกสรรศิริมา คนบ้านเดียวกับผม เป็นรุ่นพี่ เขาแนะนำให้ผมรู้จักกับนายคำมาจันทานี นั่นก็คือคำมารุ่งนิรันดร์ เจ้าของคณะ รำวง คำมารุ่งนิรันดร์ ซึ่งเป็นรำวงระดับตำนาน แล้วแกก็มาทำงานกับผม อยู่กับผมเป็นหลายเดือนก่อนจะกลับบ้านแล้วก็ไปเสียชีวิต ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์อย่างหนึ่ง ที่ได้คลุกคลีได้รู้จักได้เก็บข้อมูล ได้ทำกิจกรรมร่วมกับชาวคณะคำมารุ่งนิรันดร์ ที่กุมภวาปี เมืองของดงรำวง ผมนี่ ไม่ใช่ <laughs> นักเต้นรำวง ไม่ใช่เซียนรำวง แต่ผมเป็นเด็กกุมภวาปีคนที่แปด <laughs> ชาวกุมภวาปี <laughs> มี คนตั้งสมญาให้ แบบกันแน่กันแหน แบบ ไม่รู้สิ เขาเรียกว่ากลุ่มพวกกุมภวาบาทแปด กุมภวาบาทแปดหมายถึงอะไร กุมภวาบาทแปดหมายถึงสมัยก่อนเนี่ย ตั๋วรำวงเนี่ยมันบาทเดียว แต่คนกุมภวาเนี่ย <laughs> เด็กกุมภวาเนี่ย บัตรใบเดียวเนี่ยสามารถรำกันได้แปดคน เขาเรียกกุมภวาบาทแปด คือแย่งกันรำอ่ะ เดี๋ยวผัดกัน เดี๋ยวผัดกันขึ้นผัดกันลง ผมเป็นคนที่แปด ผมไม่ใช่เซียนรำวง ไม่ใช่คนที่หนึ่งที่สอง แต่เป็นคนสุดท้าย แต่ผมศึกษาเรื่องนี้ ที่เล่ามายืดยาว ก็เพื่อที่จะให้ ท่านมั่นใจว่า คนที่นำเสนอเรื่องนี้ และช่องพราวอีสานที่นำเสนอเรื่องรำวง เป็นช่องที่มี พอจะมีอะไรที่จะ นำเสนอ ได้บ้าง
ก็เลย ต้องเล่าให้ฟังเพื่อที่จะท่านจะได้ รับรู้ว่า คนที่ทำเรื่องนี้ เป็นคนที่ ไม่ใช่คนในวงการ แต่คลุกคลี สัมผัส แล้วเก็บข้อมูล แล้วทำการศึกษา มาร่วมสิบปี เพราะฉะนั้นสิ่งที่จะนำเสนอในช่องนี้ในช่วงซีรีส์รำวง จึงเป็นการนำเสนอที่ ไม่น่าจะมีใครนำเสนอได้แบบนี้ เพื่อที่ให้ท่านมั่นใจและติดตามรับชมของเราจนครบทุกคลิป เกี่ยวกับซีรีส์รำวง และอย่าลืม <laughs> ก่อนจากกันฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อจะเห็นคลิปทั้งหมด ผมจะเรียง เรียงเป็นตอนๆให้ท่านเพื่อจะไม่พลาด สำหรับวันนี้ ขอลากันเท่านี้ ขอขอบพระคุณที่ติดตามรับชม สวัสดีครับ